Killer Pass สวัสดีแฟนบอลคอบอลทุกคนครับ วันนี้พบกับ Killer Pass New จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวสารในวงการลูกหนัง ที่ผมจะนำข้อมูลเนื้อหาที่อัดแน่นมาฝากทุกคนครับ มาแล้วเมสซี่ถึงปารีสแฟนบอลแห่ต้อนรับเปเช่ปล่อยคลิปส่งสัญญาณเลโอเนลเมสซี่ยอดดาวยิงเลือดฟ้าขาว เดินทางถึงกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แฟนบอลแห่ต้อนรับอย่างล้นหลาม ขณะที่ต้นสังกัดใหม่ปล่อยคลิปส่งสัญญาณทันที วันที่ 10 สิงหาคมเลโอเนลเมสซี่กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาและครอบครัวเดินทางมาถึงกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อย โดยมีเหล่าบรรดาแฟนบอลของปารีสแซงต์แชร์แมงมาต้อนรับที่สนามบินกันอย่างคับคั่ง ขณะที่เจ้าตัวก็โบกมือทักทายสาวกเปเช่อย่างเป็นกันเองสำหรับเมสซี่ในวัย 34 ปี ต้องหลั่งน้ำตาอำลาเจ้าบุญทุ่ม บาร์เซโลนาที่เขาอยู่มาตั้งแต่เยาวชน รวมแล้ว 21 ปี หลังจากที่ยอดทีมแห่งลาลิกาสเปนไม่สามารถต่อสัญญากับเขาได้ จากปัญหาเรื่องโครงสร้างทางการเงินทำให้เจ้าตัวต้องย้ายมาค้าแข้งในฝรั่งเศสกับเปเช่ด้วยสัญญา 2 ปี พร้อมเงื่อนไขขยายเพิ่มได้อีก 1 ปี รับค่าเหนื่อย 650,000 ปอนด์หรือประมาณ 29.9 ล้านบาทต่อสัปดาห์ ทั้งนี้ทางสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงก็ดูจะตื่นเต้นกับการย้ายมาของเมสซี่ไม่น้อย หลังล่าสุดจัดการปล่อยคลิปส่งสัญญาสำคัญถึงเมสซี่ พร้อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ หากรับชมและถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือข่าวสารในโลกกีฬาฟุตบอลที่ Killer Pass จะนำมาเสิร์ฟเพื่อนๆครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ ให้ Killer Pass เป็นเพื่อนของพวกคุณ Killer Pass ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ